เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณบลีทครับ คุณบลีทเล่าว่า สมัยที่ผมเรียนจบม.6 ใหม่ๆ ตอนนั้นผมมีที่เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยตั้งแต่รอบโควต้าแล้ว ช่วงปิดเทอมก็เลยอยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไร พ่อกับแม่ก็เลยส่งผมไปอยู่ที่บ้านย่า จะได้ไปช่วยย่าทำงาน คือย่าของผมเปิดร้านขายของชำ ปกติแล้วบ้านย่าก็จะอยู่กัน3คนคือปู่ ย่า แล้วก็อาอ้อย ซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของพ่อ ตอนที่ผมไปอยู่บ้านของย่าได้ 2-3 วัน จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราวๆ40 กว่า เดินมาที่ร้านของย่า มาคุยประมาณว่าหาคนไปเลี้ยงหมาให้ในช่วงที่เขาไม่อยู่ เขาไม่อยากเอาไปฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยง เพราะกลัวหมามันจะไม่คุ้นชิน กลัวโดนหมาตัวอื่นกัด กลัวหมาจะได้อยู่แต่ในกรง ไม่ได้ออกไปวิ่งเล่น ก็เป็นความห่วงใยกังวลตามภาษาคนรักหมา ซึ่งผมก็พอจะเข้าใจได้ เพราะว่าผมก็ชอบหมาเหมือนกัน แต่ติดตรงที่แม่ผมไม่ชอบ เลยไม่ยอมให้เลี้ยง หน้าที่ของคนรับจ้างเลี้ยงหมาตามที่เจ้าของต้องการก็คือ ไปให้อาหารหมาในช่วงเช้า เวลาประมาณ 7:30 น.แล้วอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงเย็นประมาณ 4:30 น.พวกชามอาหารก็ล้างก่อนให้อาหาร ผ้ารองอึรองฉี่ก็เอามาสะบัดตาก อาจจะมีเก็บอึหมาบ้างเวลาที่มันเรี่ยราดตามพื้น แต่ไม่ถึงกับต้องปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด ผมที่ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงนั้นก็แอบฟังเขาคุยกันไปด้วย สนนราคาค่าจ้างอยู่ที่วันละ500 บาท คือ500สมัยนั้นน่ะมันค่อนข้างเยอะนะ ผมได้ยินย่าตอบผู้หญิงคนนั้นไปว่าเดี๋ยวจะลองถามคนแถวนี้ให้ดู ด้วยความที่ผมอยากได้เงินแล้วเป็นคนรักหมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผมก็เลยพูดโพ่งขึ้นไปว่า ผมรับงานนี้ได้ไหมครับผมชอบหมา ผมอยากเลี้ยงหมาแต่ว่าแม่ไม่ให้เลี้ยง ผู้หญิงคนนั้นหันมามองหน้าผมแล้วยิ้มกว้าง ดีเลยดีเลยเป็นอันว่ารับงานนะ เดี๋ยวเย็นนี้ไปดูหมาที่บ้านก่อนละกัน ขอบใจมาก แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เดินไป ย่างผมก็บอกว่า เออ ดีเหมือนกันแหละ เงินไม่ใช่น้อย พอตกเย็นผมก็ไปที่บ้านของผู้หญิงคนนั้น บ้านของเขาอยู่ในซอยห่างจากบ้านย่าของผมประมาณสัก100 เมตร ผมก็ปั่นจักรยานไปเลย ผมขออธิบายลักษณะของบ้านอย่างคร่าวๆก่อนว่า เนื้อที่ของบ้านประมาณเกือบ2 งาน บ้านมีรั้วรอบขอบชิด ประตูรั้วเป็นอลูมิเนียมบานใหญ่ เข้าไปในเขตของบ้านจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือเป็นโรงจอดรถ มีรถจอดอยู่2 คัน ซึ่งเป็นรถเก๋งทั้ง2 คัน ผมบอกแค่ว่าเป็นรถยุโรปแล้วกัน ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นบ้าน2 ชั้น ที่ดูแล้วแต่เดิมน่าจะเป็นบ้านไม้ที่ถูกต่อเติมออกมาข้างๆด้วยปูน ทำให้บ้านหลังนี้มีลักษณะแปลกๆ คือฝั่งหนึ่งเป็นไม้แบบบ้านไม้โบราณคล้ายๆเรือนทรงไทย แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นปูนสไตล์โมเดิร์น ที่ผมว่ามานี้คือบ้านหลังเดียวนะ พอเจ้าของบ้านเห็นผมยืนงงอยู่ที่หน้าบ้านก็เรียกผมเข้าไปในบ้าน ฝั่งที่เขายืนอยู่คือฝั่งปูนสไตล์โมเดิร์น เขายืนอุ้มหมาปอมเมอเรเนียนสีขาวตัวหนึ่งเอาไว้ ส่วนข้างๆก็มีหมาปอมเมอเรเนียนสีขาวอีกตัวหนึ่งยืนอยู่ แน่นอนว่าทั้งสองตัวกำลังเห่าคนแปลกหน้าอย่างผม เสียงเห่านี่แหลมแสบแก้วหูมากๆ ผมได้ไปทำความรู้จักกับน้องหมาทั้งสองตัวนั้นว่ามันกินอะไร อยู่ยังไง จะบอกว่าเจ้าของหมาเขาเปิดแอร์ให้มันอยู่เชียวนะ ในลิ้นชักหน้าห้องของเจ้าสองตัวนั้นเต็มไปด้วยอาหารหมาชนิดเปียก เจ้าของเขาบอกว่าเพียงพอสำหรับ1 เดือนที่เขาไม่อยู่ ซึ่งผมก็เห็นด้วยตามนั้น หลังจากทำความคุ้นเคยกับน้องหมาแล้ว ผมก็ขอตัวกลับ ก่อนกลับเจ้าของบ้านก็ยื่นซองสีขาวให้ผม ในนั้นมีเงินแบงค์500อยู่จำนวน 15,000 บาท ผมก็ยกมือไหว้แล้วรับมา ผมจะต้องเริ่มงานทันทีในวันพรุ่งนี้ เพราะเจ้าของบ้านจะเดินทางในคืนวันมะรืน ผมก็ตกลงตามนั้น ตอนนั้นผมเข้าใจความรู้สึกที่ว่าดีใจจนเนื้อเต้นแล้ว เข้าใจเลยว่ามันเป็นยังไง ผมนี่ปั่นจักรยานไปยิ้มหน้าบานไปจนกระทั่งถึงบ้าน พอเข้าไปในบ้านก็เอาเงินไปอวดปู่ ย่า รวมถึงอาอ้อยด้วย ทุกคนก็ชื่นชมยินดีไปกับผมด้วยเหมือนกัน แต่ทุกอย่างมันไม่ได้ราบรื่นไปซะทีเดียว เพราะจู่ๆอาอ้อยก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อก่อนเนี่ย บ้านหลังนั้นเคยมีร่างทรงมาเช่าเปิดตำหนักไม่ใช่หรอ ผมนี่หุบยิ้มทันที จากหน้าบานเป็นกระด้งเหลือแค่2 นิ้ว ก็เพราะผมน่ะเป็นคนกลัวผีมาก พอปู่เห็นว่าสีหน้าผมเปลี่ยนไป ปู่ก็พูดขึ้นมาว่า เขาย้ายออกไปตั้งเป็นปีแล้ว เจ้าของบ้านเขาเข้ามาอยู่ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ผมก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่จะมาเปลี่ยนใจตอนนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่ารับเงินค่าจ้างเข้ามาแล้ว วันรุ่งขึ้นผมก็รีบปั่นจักรยานไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อไปเทอาหารเช้าให้น้องหมา เจ้าสองตัวนั้นพอมันเห็นผมก็เห่า แล้ววิ่งมาตะกายประตูกระจก ผมไม่เห็นเจ้าของบ้าน แต่ว่ารถสองคันยังอยู่ครบ หลังจากให้อาหารน้องหมาเสร็จผมก็นั่งเล่นกับมันสักพักแล้วถึงกลับออกมา ตอนกลับออกมาก็เจอเจ้าของบ้านกำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่พอดี ผมก็ยกมือไหว้ เขาก็พูดทักทายกับผมตามปกติ แล้วก็ยื่นกุญแจรั้วให้ผม พร้อมทั้งบอกว่าเขาจะล็อกแค่รั้วนะ บ้านฝั่งปูนไม่ได้ล็อก ผมก็เข้าใจตามนั้น พอตกเย็นผมก็ปั่นจักรยานไปให้อาหาร เล่นกับน้องหมาครู่หนึ่งแล้วก็กลับออกมา ก่อนออกมาก็เห็นเจ้าของบ้านเดินอยู่นอกระเบียงฝั่งบ้านไม้แต่เหมือนเขาจะไม่ได้สนใจผม ผมก็เลยไม่ได้ทักทาย ผ่านไปวันแรกไม่มีอะไรน่ากังวล เพราะเจ้าของบ้านอยู่ แต่คืนนั้นผมก็คิดหนักอยู่เหมือนกันที่จะต้องเข้าไปให้อาหารน้องหมาในวันที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านซึ่งเป็นบ้านที่เมื่อก่อนเป็นตำหนักของร่างทรง นี่ถ้าอ้อยไม่พูดขึ้นผมไม่รับรู้ก็คงไม่ต้องมาคิดหนักแบบนี้ ตอนเช้าพอผมปั่นจักรยานไปถึงที่บ้านหลังนั้น ปรากฏว่าประตูรั้วหน้าบ้านล็อกอยู่ ผมเข้าใจว่าเจ้าของบ้านคงออกเดินทางไปตั้งแต่เช้ามืด ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปยังไง เพราะรถก็ยังจอดอยู่ที่โรงรถทั้งสองคัน แต่หน้าที่ของผมคือการให้อาหารหมา ไม่ใช่มาจ้องสงสัยเจ้าของบ้าน ดังนั้นผมก็เลยไม่ได้สนใจ ทันทีที่ผมเดินเข้าไปถึงหน้าบ้านก็มีเสียงตุ๊กแกร้องต้อนรับ จากที่พยายามไม่คิดอะไรก็อดที่จะรู้สึกใจหวิวไม่ได้ เพราะผมรู้ดีว่าทั้งบ้านนี้มีผมอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น ผมเปิดประตูกระจกบานเลื่อนออกแล้วเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องของน้องหมาสองตัวนั้น จากนั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เสร็จแล้วก็เดินไปล้างมือในห้องน้ำ ซึ่งอยู่ในห้องของน้องหมานั่นแหละ ระหว่างที่ผมกำลังล้างมือผมก็ต้องตกใจสะดุ้งเฮือก เมื่อจู่ๆผมได้ยินเสียงฟู่ดังขึ้น ผมรีบหันไปมองหาที่มาของเสียงทันที ปรากฏว่าฝักบัวในโซนอาบน้ำมันเปิดเอง ผมก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำทันที พวกน้องหมาพอเห็นผมวิ่งออกไปก็พากันเห่าแล้ววิ่งเข้ามาหา ถ้ามันพูดได้มันคงจะถามผมว่าเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นประมาณนั้น ผมมายืนตั้งสติอยู่ในห้องครู่หนึ่ง ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปในห้องน้ำเพื่อปิดน้ำ เพราะผมเองก็เปิดก๊อกน้ำที่อ่างล้างมือเอาไว้ ปรากฏว่าตอนนั้นน้ำฝักบัวหยุดไหลแล้ว ผมคิดว่าตัวเองตาฝาดก็เลยเดินไปดูเพื่อความแน่ใจ ปรากฏว่าพื้นห้องน้ำโซนอาบน้ำมันเปียก พอเห็นแบบนั้นผมก็ขนหัวลุกขึ้นมาเลย จากนั้นผมก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นอย่างเร็ว ระหว่างที่กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านในหัวก็เริ่มคิดแล้วว่า นี่ขนาดอยู่คนเดียวเป็นวันแรกนะเนี่ยยังเจออะไรหลอนๆขนาดนี้ แถมยังเป็นตอนกลางวันแสกๆอีก แล้วตอนเย็นจะทำยังไงล่ะทีนี้ ผมขออธิบายก่อนว่า มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของผมไปโดนก๊อกน้ำฝักบัวเข้า เพราะว่าห้องน้ำค่อนข้างกว้างและแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้ง ผมยืนล้างมือที่โซนแห้งซึ่งห่างจากโซนเปียกประมาณ3 เมตร และน้ำที่ไหลพุ่งออกจากฝักบัวนั้นไม่ใช่น้ำค้างท่อแน่นอน เพราะมันไหลพุ่งออกมาในลักษณะที่มีคนเปิดน้ำเพื่ออาบน้ำแบบนั้นเลย แล้วยิ่งพอนึกขึ้นได้ว่าบ้านหลังนั้นเคยมีร่างทรงมาเช่าอยู่ผมยิ่งรู้สึกหลอนขึ้นมาคูณ2พอกลับถึงบ้านผมก็ไม่กล้าเล่าเรื่องที่ผมไปเจอมาให้ปู่กับย่าฟัง เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ ความรู้สึกกลัวเหตุการณ์เมื่อเช้ายังไม่ทันจะหายดีก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปทำหน้าที่อีกแล้ว นั่นก็คือไปให้อาหารเย็นของน้องหมา2ตัวนั้น อย่างว่าแหละ เปลี่ยนใจไม่ทันแล้วเพราะรับเงินค่าจ้างมาแล้ว แถมเจ้าของบ้านยังเดินทางแล้วด้วย ในเมื่อมันไม่มีทางเลือกอื่นผมก็ต้องข่มความกลัวเอาไว้ พยายามทำใจดีสู้เสือ แล้วกลับเข้าไปในบ้านหลังนั้นอีก ผมก็ทำเหมือนที่ผมทำเมื่อเช้า คือไขกุญแจรั้วเข้าไป เดินไปที่บ้านฝั่งบ้านปูน พอผมเดินไปถึงหน้าบ้านก็มีเสียงตุ๊กแกร้องต้อนรับ จากที่กลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คราวนี้ก็กลัวมากขึ้นไปอีก ในหัวผมเริ่มคิดแล้วว่าพรุ่งนี้คงต้องลากเอาอาอ้อยมาเป็นเพื่อนด้วย เมื่อเช้าผมน่าจะลืมปิดประตูห้องชั้นสอง เพราะน้องหมาสองตัว พอมันเห็นผมมามันก็กระโดดตะกุยประตูกระจกบานเลื่อน ผมต้องค่อยๆเปิดประตูอย่างระมัดระวัง เพราะกลัวมันจะหลุดออกไปนอกบ้าน ผมเดินขึ้นไปบนชั้นสอง พร้อมกับมีน้องหมาสองตัววิ่งนำหน้าผมขึ้นไป ผมจัดการเอาถาดอาหารอันใหม่มาเทอาหารให้ เอาถาดอาหารอันเก่าไปล้างทำความสะอาดในห้องน้ำ ระหว่างที่ผมกำลังทำความสะอาดถาดอาหารอยู่นั้นผมรู้สึกเหมือนกับว่าหลังกำแพงอีกฝั่งหนึ่งมีคนอยู่ ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นฝั่งของบ้านไม้ ผมได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงเหมือนมีการเคลื่อนไหว และในบางจังหวะผมได้ยินเสียงพูด ผมจับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไร เพราะเป็นเหมือนการบ่นงึมงำงึมงำ ผมก็รีบทำภารกิจของผมให้เสร็จ ไม่ได้อยู่รอเล่นกับน้องหมาแล้ว จังหวะที่ผมก้าวเท้าลงกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำ ปรากฏว่ามีเสียงฟู่ดังขึ้น และห่างตาผมก็เห็นว่าฝักบัวอาบน้ำเปิดเองอีกแล้ว ผมรีบออกจากห้อง ปิดประตู แล้ววิ่งออกจากบ้านทันที ไม่ได้สนใจแล้วว่าฝักบัวอาบน้ำจะถูกเปิดทิ้งเอาไว้ หรือว่ามันจะปิดเอง แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้น พอผมจับจักรยานได้ ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้ผมมองไปที่บ้านฝั่งที่เป็นบ้านไม้ ผมเห็นผู้หญิงสวมชุดไทยห่มผ้าสบายสีเหลือง ผมยาวสยาย ยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นสองของบ้าน ผมนี่ขนลุกซู่ไปทั้งตัว สายตาของผู้หญิงคนนั้นจ้องมองมาที่ผม ด้วยความที่ผมอยู่ในสภาวะที่กำลังตกใจ กำลังช็อกกับสิ่งที่เห็น มันทำให้ผมยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น และสายตาก็จ้องมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น ในห้วงเวลาที่ผมมองเห็นผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณคนนั้นน่ะ มันนานพอที่จะทำให้ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่นอน ผมเห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นชัดมาก ชัดจนผมมั่นใจว่าผู้หญิงชุดไทยโบราณคนนั้นหน้าตาเหมือนเจ้าของบ้านอย่างกับฝาแฝด ผมรีบจูงจักรยานออกมาจากบ้านอย่างไว ความรู้สึกตอนนั้นคือแขนขามันอ่อนแรงไปหมดไม่สามารถขึ้นขี่จักรยานได้เลย เอาเป็นว่ามีแรงจูงจักรยานออกมาได้ก็บุญแล้ว ปู่เห็นผมจูงจักรยานกลับบ้านก็ถามว่าจักรยานเป็นอะไร ทำไมได้จูงกลับมา ผมไม่ตอบอะไร แต่น้ำตามันก็ไหลออกมาแบบไม่รู้ตัว วันนั้นจำได้ว่าผมร้องไห้เป็นเด็กอนุบาลเลย แล้วผมก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าผมไปเจออะไรมา แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้น วันต่อมาอาอ้อยก็พาผมไปทำหน้าที่ให้อาหารน้องหมาที่บ้านหลังนั้น กะว่าไปกับสองคนผีคงไม่กล้าหรอก พอเข้าไปถึงหน้าบ้าน วันนี้ผมสังเกตว่ามีแมลงวันหัวเขียวมาเกาะอยู่ตามร่องประตูหน้าต่างเต็มไปหมด ด้วยสัญชาตญาณหรือประสบการณ์ก็ไม่รู้ อาอ้อยบอกกับผมว่าถ้าจะไม่ดีแล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาดูดีกว่า ตอนนั้นยังไม่ทันที่จะขึ้นไปให้อาหารน้องหมานะ ผมกับอาอ้อยต้องออกมาหาผู้ใหญ่บ้านก่อน ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านอีก5คนก็พากันไปที่บ้านหลังนั้น ทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆก็เลยแจ้งตำรวจ พอตำรวจมาถึงก็จัดการงัดบ้านฝั่งที่เป็นบ้านไม้ พอประตูเปิดออกเท่านั้นกลิ่นเหม็นคาวปนเหม็นเน่าตีออกมาเลย ผมถึงกับอ้วกแตกตรงนั้น แล้วภาพที่ทุกคนเห็นก็คือศพของเจ้าของบ้านนอนขึ้นอืดอยู่กลางบ้าน บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง แมลงวันหัวเขียวบินตอมเต็มไปหมด และศพนั้นสวมชุดไทยโบราณห่มสบายสีเหลือง สรุปว่าเจ้าของบ้านน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า3วันแล้ว แล้วที่ผมเห็นที่ผมได้คุยด้วยคืออะไร จากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจสรุปว่าเจ้าของบ้านน่าจะมีอาการทางจิตเพราะเป็นการฆ่าตัวตายโดยใช้มีดเชือดคอตัวเอง ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย และอาวุธมีดที่ใช้ในการปลิดชีพนั้นก็มีแค่ลายนิ้วมือของผู้ตาย แต่ชาวบ้านในละแวกนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้น ชาวบ้านคิดว่าเป็นเพราะอาถรรพ์ของบ้านที่เคยให้ร่างทรงมาเช่าเปิดตำหนัก ทำให้มีสิ่งไม่ดีแอบซ่อนอยู่ในบ้าน เจ้าของบ้านน่าจะโดนสิ่งไม่ดีนั้นดลบันดาลให้ฆ่าตัวตาย สำหรับน้องหมา2ตัวนั้นผมรับผิดชอบเอากลับมาเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เพราะเหมือนเป็นสัญญาสุดท้ายที่ผมได้ให้ไว้กับคนตาย ดวงวิญญาณของเขาจะได้ไม่ต้องมีห่วงอะไร และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ